ชาวไทยในนครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย เดินทางไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร ภายในหน่วยเลือกตั้งที่วัดไทยลอสแองเจลิส ย่านนอร์ทฮอลลีวูดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หน่วยเลือกตั้งแห่งนี้คืออีกทางเลือกหนึ่งที่สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส เปิดโอกาสและอำนวยความสะดวกให้ชาวไทยที่ลงทะเบียนเลือกตั้งไว้ก่อนหน้านี้ และได้รับซองเอกสารการเลือกตั้ง ให้เดินทางไปหย่อนบัตรลงคะแนนด้วยตัวเองที่หีบลงคะแนนประจำหน่วย
แน่นอนเลยเพราะไม่อยากให้ใครมาใช้สิทธิ์ของเรา เพราะว่ามันชอบมีเหตุการณ์อะไรประเภทนั้นเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยแบบสิทธิ์ของเราเราต้องใช้ อย่างน้อยๆคนที่เราต้องการให้เข้าไปอ่ะอาจจะได้หรือไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็อยู่ที่เสียงเราอ่ะบางทีมันเป็นไปได้ว่าเสียงเดียวมันก็ช่วย ใช่ไหมคะ เพราะไอ้เสียงเดียวเนี่ยบางทีมันก็สำคัญนะทุกคนมันสำคัญนะคะลงมาช่วยกันลงคะแนนเสียงอ่ะ
ผมว่ามีความจำเป็นมากที่คนไทยทุกคนนะฮะเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งนะฮะและมาใช้สิทธิ์ และไม่ควรที่จะโหวตโนในการเลือกตั้ง เราควรจะเลือกคนที่เราคิดว่า จะไม่อยากพูดว่าเลวน้อยที่สุดแต่คิดว่าเราดีที่สุดถ้าเรา นะฮะ และผมคิดว่าวิธีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็ควรจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้มาก
คือเรายังไม่อยากเสียสิทธิ์เรายังเป็นคนไทยอยู่แล้วก็ มีความรักประเทศไทย อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความก้าวหน้าของประเทศไทย เราก็ต้องพยายามใช้สิทธิ์ของเราใน ถึงแม้เราจะอยู่ต่างประเทศ แต่เราก็ยังมีความรักประเทศไทย
เพราะคิดว่าเราก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่เราก็ เหมือนว่าจะ เขาเรียกอะไรอ่ะกำลังจะก้าวไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ซึ่งในเมื่อเรามีสิทธิ์แล้วเราก็ควรที่จะรักษาสิทธิ์ของเราไว้อะไรอย่างเงี้ย
การเลือกตั้งนี่คงเป็นไปด้วยดีเพราะว่ามีการเตรียมการแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เอาใจใส่ในการดูแลให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย แล้วก็ให้การศึกษากับพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ เพียงแต่ว่าเราได้ต้องศึกษาว่าเราจะต้องทำไงเป็นขั้นเป็นตอน แล้วมันก็จะไม่ยุ่งยาก ถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจก็ต้องศึกษาก่อนครับ
ชาวไทยในสหรัฐที่ลงทะเบียนเลือกตั้งไว้ล่วงหน้า จะได้รับซองเอกสารเลือกตั้งทางไปรษณีย์ส่งไปถึงบ้านตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อให้กรอกลงคะแนนเสียงในบัตรเลือกตั้ง ขณะเดียวกันก็จะส่งสำเนาเอกสารบัตรประจำตัวทางไปรษณีย์กลับไปที่สถานกงสุลหรือสถานทูตเพื่อให้เจ้าหน้าที่รวบรวม นอกจากนี้ชาวไทยในต่างแดนยังมีทางเลือกด้วยการเดินทางไปหย่อนเอกสารลงคะแนนเลือกตั้งด้วยตัวเองที่หน่วยเลือกตั้งตามวันเวลาที่กำหนด ขณะที่นายประพันธ์ นายโกวิทกรรมการการเลือกตั้งที่เดินทางไปสังเกตการณ์และตรวจความเรียบร้อยการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่นครลอสแองเจลิสบอกว่าชาวไทยในต่างประเทศมีความตื่นตัวทางการเมืองมากโดยเฉพาะที่นครลอสแองเจลิสซึ่งเป็นชุมชนไทยที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐมีผู้ลงทะเบียนและมีสิทธิ์เลือกตั้งมากถึง 8,325 คน เพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมากว่า82%นอกจากนี้ยังได้รับฟังความคิดเห็นของชาวชุมชนไทยในการจัดการเลือกตั้งในต่างแดน ขณะเดียวกันก็ให้ความมั่นใจถึงการส่งบัตรเลือกตั้งกลับประเทศไทยว่าจะมีความโปร่งใสและบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแน่นอนเพราะมีการตรวจสอบในทุกขั้นตอนจากหลายหน่วยงาน
คืออยากจะมาดู การเลือกตั้งที่นี่ว่าเป็นยังไง เพราะว่าปรากฏที่ LA เนี่ย มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกอาณาจักรเนี่ยฮะ 8,000 กว่าท่านนะฮะซึ่งมากกว่าเมื่อปี 50 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยสนใจมาดูว่า คนไทยทางนี้เนี่ยมีความตื่นตัวทางการเมืองการเลือกตั้งไง ก็ปรากฏว่าคนไทยทางนี้เนี่ยนะฮะในครั้งนี้มีความตื่นตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้มากเลยนะครับ แล้ว ผมก็ได้มีโอกาสมารับฟังความคิดเห็นของคนไทยนะฮะที่มาพบวันที่ผมมาคนไทยที่นี่เนี่ยก็ถามเหมือนกันว่า คะแนนที่เขาลงเนี่ยมันไปถึงแน่นอนนะก็เราก็บอกว่าขั้นตอนเนี่ยมันถึงแน่นอนเพราะพอทางสถานทูตสถานกงสุลรวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยส่งไปเนี่ยนะฮะ โดยถุงเมทูตแล้วไปที่เมืองไทยเนี่ยมีกรรมการมารับตลอดนะฮะจะมีเจ้าที่กกต.ตำรวจนะฮะรวมทั้งเจ้าที่ของกระทรวงต่างประเทศมารับฉะนั้นเนี่ยบัตรนี้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ
ขณะที่ในภาพรวมการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรของชาวไทยตามรัฐต่างๆทั่วสหรัฐอเมริกามีผู้มาลงทะเบียนได้รับเอกสารและมีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 15,098 คนซึ่งถือเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาถึง96.5% และขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการรอรับเอกสารเลือกตั้งที่จะส่งกลับจากผู้ใช้สิทธิ์จนถึงวันที่ 24 มิถุนายนนี้โดยจะเป็นหน้าที่ของสถานกงสุลและสถานทูตไทยในสหรัฐเป็นผู้รวบรวมเอกสารทั้งหมดส่งกลับไปประเทศไทยภายในเวลาที่กำหนด พินิจการตุลาชม VOA ภาคภาษาไทยรายงานจากนครลอสแองเจลิสครับ